วุ่นวายทั้งวันเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ร้องคร่ำครวญหวนให้อยู่เนี่ย ตัวมันกับเอียต่างกันเลยค่ะหางฟูแต่ปื๊ดเหรอปื๊ดเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปผูกหน้าบ้านก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหนูวิ่งไปไกลเอาไงดี อ่ะปื๊ดลงมา มาวันไม่ได้ลูกค่ะวันไม่ได้นะคะปื๊ดลงมา แล้วเนี่ยจะเก็บกระบะทรายข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ เอา เดี๋ยวแม่ปิดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวปื๊ดมันออกไป แม่ปิดก่อนเดี๋ยวปื๊ดมันออกไป ได้กลิ่นฉี่มันจะมีกลิ่นฉี่อยู่ที่ไอ้นี่ค่ะ ผ้าคลุมรถ <laughs> ไอ้อ้วน อ้วนมากนะอ้วนมากเดี๋ยวแม่ดูหูดิ โอ้ย ไม่เอาจอนก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนนะหู นำหน่อยๆ จะต้องเช็ดหูมัน ไม่ค่อยได้ดูอ่ะไม่ค่อยได้ว่าด้วยเนี่ยดูแล้วกันค่ะไม่มีปัญญาข้ามมา <laughs> โดดไม่ได้ ดีแม่แม่ปิดไว้เงี้ยโดดไม่ได้ <laughs> โอ้ย หิวข้าวก็หิวกะว่าเดี๋ยวจะตักกระบะทรายก่อนแป๊บนึงให้มันเสร็จๆนะคะแล้วก็จะไปนั่งกินข้าวแล้วจะนั่งยาวไปหน่อยนึงเวลานั่งกินข้าวแล้วนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงนั่งพักผ่อนเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี่ไม่ได้ให้อาหารแจกอาหารเลย ร้องทำไม ตัวเนี่ยตัวดีค่ะเมื่อเช้านี้ไม่รู้ใครสองตัวเนี่ยค่ะ คือแม่อ้อมเอากระบะทรายออกมาแล้วทีเนี้ยปรากฏว่า ยังไม่ได้เก็บเข้าไปใส่ชามข้าวค่ะ แล้วก็ฉี่ใส่นี่ด้วยนะฉี่ใส่ไอ้ ที่ลับเล็บเนี่ย หาพี่ฝน ทักทายพี่ฝนดำเหมือนกัน เมื่อเช้านี้ก็ เจอนภานะคะ เมื่อวานเย็นเจอไหมอ่ะเมื่อวานเย็นอ๋อเมื่อวานเย็นก็เจอเมื่อวานเย็นเจอทั้งนภาแล้วก็นักรบเนี่ยอยู่ในบ้านประตูสีครีมนะคะพอแม่อ้อมเห็นก็เลยเรียกแล้วก็ใส่รีบเทอาหารแล้วก็ถือไปให้มันได้กลิ่นมันก็เลยปีนออกมากินนักรบนะคะ แล้วก็นภาก็เช้านี้ก็เจอแล้วแม่อ้อมก็ต้องรีบตื่นแต่เช้าเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันไม่เห็นเราอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะหนีไปที่อื่นอย่างเงี้ย ไปดูปื๊ดดิปื๊ดจะคุกให้มันไอ้นี่สกปรกทำไมล่ะลูกหึ ได้กลิ่นอะไร ม่อนได้กลิ่นอะไร ไม่อ้อมว่าไม่อ้อมล้างแล้วนะ คือเราไม่ได้กลิ่นไง อะเลียพื้นทำไม ใครไม่รู้นึกว่าเราเลี้ยงแมวพันธุ์ไม่ใช่แมวจร แมวจรไม่ได้ซื้อแมวพันธุ์ แมวจร หมาจร เมื่อเช้าพ่นให้ สะเก็ดหลุดออกมาอีก เดี๋ยวพ่นเพิ่มเพราะว่าแม่อ้อมซื้อเพิ่มมาอีกซื้อขวดหนึ่ง50เท่าไหร่อ่ะ200เท่าไหร่อ่ะ สี่โอ้ เขาขายทั้งหมดนะคะก็50 ml กับ50 ml กับ30 ml 2ขวดอ่ะ400อ่ะ400นะคะ แผลเนี่ยต้องคอยพ่นแล้วยาเนี่ยต้องคอยดูว่าแผลผุเยอะไหมถ้าผุเยอะถึงจะให้กินแต่ถ้าไม่เยอะก็ไม่ให้กินนะคะ แล้วขนนะตั้งแต่ตัดครั้งที่แล้วเนี่ยก็อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยนานมากกระหย่อมกระแหยมจนเล็บยาวแล้วนะคะเนี่ยจนเล็บยาวแล้วแต่ขนนะยังไม่ขึ้นเลย เนี่ยวุ่นวายทั้งวันนี่อีกตัวนึงค่ะ โอ้ยปะปื๊ดไม่หิวข้าวมากเลยลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมพรุ่งนี้เขาจะมารับเอาตีเอีย <laughs> ตีเอียทำไมฮะ ตีเอียทำไม <laughs> ตีเอียทำไมเนี่ย ได้ดูขนดิ ใหญ่มากเลยอ่ะไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะ คือตอนที่เราเห็นมันครั้งแรกเนี่ยมันผอมกระล่องก้องแกง ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ได้ แต่ว่าม่อนเชื่องค่ะม่อนเชื่องมาก ไม่
ลูกชายแม่หล่อเกินคำบรรยายหมอกครับพี่หมอก พี่หมอกเป็นคนเหนือกะพี่หมอก พี่หมอก สุดหล่อ น้ำตาลอยู่นู่นค่ะ ไปหางดิกดิก เมื่อไหร่จะอ้วนก็ไม่รู้กินน้อยมากเลยอะแล้วกินอยู่ยี่ห้อเดียวด้วย และไอเอียมันก็มาขอกินนะคะ ไม่อ้อมให้มันไม่เยอะหรอกไอเอียมันกิน2ยี่ห้อละมันกินฟิลกี้กับรอยัลคานิน บางทีแม่อ้อมก็เหน็บให้มันนิดนึงฟ้าขา ฟ้าคุณแม่ ฟ้าคุณแม่ไม่ต้องไปถ่ายโทรศัพท์แม่สิลูก ใช้โทรศัพท์แม่ทำไมอ่ะฮะ ฟ้าคุณแม่ ฟ้าคุณแม่ ฟ้ามันน่ารักค่ะ
กรงนี้แม่อ้อมเปิดอ้าไว้ไม่มีใครออกหรอก เปิดไว้เถอะไม่ออกหรอกน้องฟ้าไม่ต้องเลียแขนคุณแม่ค่ะลูก ตรงนี้ไม่ออกเปิดไว้อย่างเงี้ยอ้าซ่ามากก็ค่อยๆย่างไปทีละนิดทีละนิดจะไม่แบบเหมือนกรงนู้นเนี่ยถ้าเดี๋ยวแม่อ้อมเข้าไปกรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวเอาละมัน ไอ้นี่กันออกมาละ เมื่อตอนสายๆชักนะคะน่าจะประมาณสัก 11 โมงมั้ง ชักทีนี้เนี่ยคือแม่อ้อมก็ได้ยินเสียงแมวคือว่าแม่อ้อมเปิดไอ้นี่ไว้ไงคะเปิดไอ้เนี่ย ที่กั้นไว้ทีนี้ฝนก็เดินเข้าไปคือชักเสร็จก็เดินเข้าไปเพราะแม่อ้อมอยู่ด้านนู้นไงจะไม่ได้ยินเสียง เดินเข้าไปก็ได้ยินเสียงแมวมันขู่กันวู้ว่าวู้ว่าแม่อ้อมก็นึกว่ามันตีกันพอออกมาพี่ฝนค่ะเดินเข้าไปก็เลยพอมาดูอ๋อรู้แล้วล่ะพี่ฝนชักก็เห็นน้ำลายพี่ฝนก็เลยทำความสะอาดกรงแล้วก็ล้างตัวให้ นะคะก็เป็นเดือนนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้มันก็เป็นเดือนแล้วล่ะก็นะแค่ครั้งหนึ่งยังไม่เป็นไรค่ะอย่าเยอะก็แล้วกันแต่ว่าก็ฉี่แตกอึแตกเต็มกรงเนี่ยแหละค่ะที่สาเหตุที่มาอยู่ตรงนี้ก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะ ก็เลยต้องอยู่ด้านนอก ก็ฉีดตัวล้างตัวด้วยอะค่ะเนี่ยดู แล้วก็เมื่อกี้นี้มีพา เด็กๆไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะแล้วก็มีอ้อมก็มีหยดยาให้ไอ้2ตัวนั้นด้วยหยดยากำจัด ไรเห็บหมัดอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าก่อนหน้าที่เข้ามาเนี่ยเราก็ไม่รู้น้องอ้อมก็หยดให้มันเรียบร้อยแล้วแล้วก็พาฝันไปตัดเล็บกับม่อนไปตัดเล็บด้วยนะคะ เนี่ยค่ะค่าใช้จ่าย เยอะค่ะ ลบค่ะกำลังนัวอยู่ ก็ เขาจะเข้ามารอมันจะแอบหน่อยนึงแล้วรถมอเตอร์ไซค์แม่อ้อมก็จอดก็จะมาแอบข้างหลัง ยังนัวอยู่ แต่นักรบมันจะกินไม่ค่อยเยอะอันนี้กระป๋องหนึ่งนะคะแล้วก็อาหารเม็ดอีกช้อนหนึ่งก็นภาก็ให้อย่างเงี้ยเมื่อวานนภาโวยวายค่ะแม่อ้อมต้องให้2กระป๋องก็เกือบหมดอ่ะ แล้วก็อาหารเม็ดอีกและเมื่อกี้ให้กระป๋องหนึ่งแล้วก็อาหารเม็ดอีก1ช้อนแต่ก็ต้องแยกเนี่ยแหละค่ะ กำลังนัวโอ้ยปวดขาเราปวดขาบ้าง เดินเยอะค่ะ ก็ส่วนเจ้าดำวันนี้ที่แม่อ้อม เย็นเนี่ยนะคะณวันที่18อันนี้คือท้ายคลิปนี่เป็น วันที่18นะคะแต่ว่า หัวคลิปนี่จะเป็นของเมื่อวานคือวันที่17ทีนี้เนี่ย ก็ 8,000 กว่าแล้วอะค่ะ อ๋อ แล้วก็วันนี้แม่อ้อมเพิ่งได้มา 3,000 กว่า นะคะ 8,000 กว่าแล้วพรุ่งนี้อีกก็คงจะเป็นหมื่นมั้งคะ ไม่รู้จะพูดยังไงก็คุยกับหมอ หมอบอกว่า พี่อ้อมไหวไหมล่ะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เราก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ เอามันมาแล้วทิ้งมันไว้กลางคันก็ไม่ได้ไงเราก็ต้องรักษามันไปอะถ้าเกิดแบบว่าเอามาแล้วแบบเอ้า หมดเงินแค่นี้เราก็ไม่เอาแล้วปล่อยมันไปมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะที่ช่วยมาก็เสียศูนย์เปล่า ไปนั่งแอบอยู่ตรงนั้นค่ะ ก็เลยแม่อ้อมก็เลย ก็ต้องรักษามันนะคะ อาการมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือยังเพลียอยู่แล้วก็ให้น้ำเกลือขวดที่2ตอนแรกหมอจะให้แค่ขวดเดียวก็หมอก็ให้ขวดที่2แล้วก็ฮอร์โมนก็ฉีด ฮอร์โมนยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบฉีดวันเว้นวันนะคะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ก็ แม่อ้อมก็ไม่รู้ทำยังไงนะคะช่วยเท่าที่จะช่วยได้แม่อ้อมก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงเพราะว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็เป็นหมื่นแล้วล่ะค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นหมื่นแล้วยอดช่วยแม่อ้อมเพิ่งจะได้สมทบมาแค่ 3,270 มั้งรู้สึกจะใช่ 3,270 ค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่อ้อมจะแจงลงไปในชุมชนนะคะเมื่อคืนนี้แม่อ้อมเขียนตอนตี 3กว่า เขียนแล้วก็หลับเลยค่ะผิดๆถูกๆมันง่วงมันทำ เมื่อคืนนี้แบบ แย่เลยอ่ะคือนอนแบบชนิดที่ว่า พัดไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดแรงที่คือหลับทั้งๆที่น้ำก็ไม่ได้อาบด้วยนะคะหลับอย่างนั้นเลยอ่ะความที่เหนื่อยมากอ่ะ วันนี้จะพยายามไม่ทำอย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมจะปล่อยหลบฝนออกมาแล้วเพราะว่าหลบฝนอยู่ในห้องรอแม่อ้อมทำความสะอาดเพราะว่า แม่อ้อมรอดูลบมันกินก่อนไงคะไม่งั้นเดี๋ยวหลบฝนออกมาแล้วลบมันไม่กิน แม่อ้อมไปทำความสะอาดต่อก่อนค่ะ